ไอ้ฉันเจอตัวแกแล้ว <laughs> แกคิดว่าฉันจะแพ้ง่ายๆเหรอ ก็ใช่ไง มา เออ ตายง่ายจัง เยอะกว่านะ ฉันจำได้ว่าฉันฆ่าแกไปแล้วนี่ ก็ใช่ไง ฉันเป็นเอามันตะ โอ้อ๋อเฮ้ยย่าย่าฮ่าฉันตายไม่ง่ายๆหรอก เฮ้ยฟาดโอ้ตายไปซะเจ้าลุงเนี่ยโอ้ย โอ้ย ขาฉัน มันจบแล้วล่ะ ลุง เอานี่ไปกิน โอ้